มาสด้าเดินหน้ากระตุ้นกำลังซื้อผนวกกับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจที่กำลังคึกคักในช่วงปลายปี ส่งรุ่นพิเศษเอาใจคนรักความสปอร์ตพรีเมียม ภายใต้ชื่อ Carbon Edition มาพร้อมแนวคิด Unique You โดดเด่นทั้งภายนอกและภายในที่ได้รับการออกแบบขึ้นพิเศษเพื่อลูกค้าชาวไทย สร้างความแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ โดยนำคอนเซปต์สไตล์คาร์บอนมาสร้างแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดภาพลักษณ์ความสปอร์ต เพิ่มความหรูหรามีระดับผ่านรถยนต์ Mazda ที่กำลังฮอตมากที่สุดในขณะนี้ถึง 4 รุ่น ประกอบด้วย Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 และ Mazda CX-30 คัดสรรวัสดุอย่างพิถีพิถัน ดีไซน์ภายนอกโทนสีเข้ม บ่งบอกความเรียบหรู ภายในเบาะนั่งสีแดงเบอร์กันดี้ ครบครันด้วยฟังก์ชันและเทคโนโลยี Skyactiv ระบบความปลอดภัย อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Mazda สนุกสนานในการขับขี่ ที่สำคัญปรับราคาเพิ่มจากรุ่นปกติเพียง 10,000 บาทเท่านั้น พร้อมเปิดให้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ รถรุ่นพิเศษ Carbon Edition มีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นใน 6 รุ่นย่อย ได้แก่ Mazda 2 Carbon Edition รุ่นซีดาน 4 ประตู มาพร้อมความแตกต่างอย่างมีสไตล์ ซ้อนความสปอร์ตไม่ซ้ำใคร ด้วยกระจกมองข้างสีดำ ตัดกับโทนสีเข้มภายนอก ภายในตกแต่งพิเศษด้วยเบาะนั่งสีแดงเบอร์กันดี้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ด้วย Wireless Apple CarPlay พร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย มอบความสนุกในทุกกิจกรรม และเป็นตัวเองได้อย่างไม่ซ้ำแบบใคร ในราคาจำหน่าย 669,000 บาท Mazda 2 Carbon Edition Sports รุ่น Hatchback 5 ประตู ได้รับการเติมเต็มความสปอร์ตพรีเมียม ให้แตกต่างแบบไม่ธรรมดา บอกสไตล์ที่โดดเด่น ด้วยกระจกมองข้างสีดำ และภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยเบาะนั่งสีแดงเบอร์กันดี้ มอบความสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง และเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่กับ Sports Paddle Shift ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความสนุกสนานกับความแตกต่างในแบบฉบับที่มีเอกลักษณ์ ในราคาจำหน่าย 669,000 บาท Mazda 3 Carbon Edition รุ่นซีดาน 4 ประตู มาพร้อมกับสีภายนอกใหม่ สีเทา Polymetal Grey เป็นครั้งแรก ด้วยการตกแต่งตัดกับสีโทนเข้ม กระจกมองข้างสีดำ ล้อลอยสีดำ ขนาด 18 นิ้ว ตอบโจทย์ทุกความสปอร์ต สง่างาม เรียบหรูทุกมุมมอง ภายในตกแต่งเป็นพิเศษ ด้วยหนังสีดำและด้ายสีแดง พร้อมเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้ และมอบความมั่นใจทุกการเดินทาง ด้วยระบบแสดงภาพ 360 องศารอบทิศทาง ในราคาจำหน่าย 1210,000 บาท Mazda 3 Carbon Edition Sports รุ่น Fastback 5 ประตู ผสานความแตกต่างด้วยดีไซน์สะกดสายตาทุกมุมมอง มาพร้อมกระจกมองข้างสีดำ ล้อลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว ตัดกับสีภายนอก สีเทา Polymetal Grey มอบความโดดเด่นที่เหนือระดับกับหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารตกแต่งเป็นพิเศษ ด้วยหนังสีดำและด้ายสีแดง พร้อมเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้ เพิ่มความพิเศษในสไตล์สปอร์ตพรีเมียมได้อย่างลงตัว ในราคาจำหน่าย 1210,000 บาท Mazda CX-3 Carbon Edition พร้อมเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน ขนาด 2.0 ลิตร โดดเด่นด้วยการตัดโทนสีเข้ม กับกระจังหน้าสีดำ กระจกมองข้างสีดำ และล้อลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว มอบความเหนือระดับด้วยหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า พร้อมเชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ดิจิตอลได้อย่างอิสระกับ Wireless Apple CarPlay พร้อมด้วยอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย เบาะไฟฟ้าที่มาพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง มอบความสะดวกสบายไปตลอดการเดินทาง ในราคาจำหน่าย 904,000 บาท Mazda CX-30 Carbon Edition มาพร้อมความโดดเด่นด้วยสีโทนเข้ม ตัดกับกระจกมองข้างสีดำที่มีเอกลักษณ์พิเศษ ล้อลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว ภายในห้องโดยสารประณีตพิถีพิถันทุกรายละเอียด ซ้อนความพรีเมียมด้วยเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้ ตกแต่งภายในด้วยหนังสีดำและด้ายสีแดง มอบความเพลิดเพลินไปตลอดการเดินทาง กับระบบเสียงโบสรอบทิศทาง พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง ตอบโจทย์ทุกมิติของการใช้ชีวิต และมอบประสบการณ์ที่แตกต่าง ให้มีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม ในราคาจำหน่าย 1211,000 บาท ในส่วนของสีเทา Machine Grey เพิ่มเงิน 10,000 บาทสำหรับ Mazda 2 และ Mazda CX-3 และเพิ่มเงิน 15,000 บาทสำหรับ Mazda 3 และ Mazda CX-30 ลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Mazda www.mazda.co.th พร้อมรับข้อเสนอพิเศษช่วงเปิดตัวกับดอกเบี้ย 2.09% ฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี ฟรีแพ็กเกจ Mazda Ultimate Service อาทิ ฟรี ค่าบำรุงรักษารถตามระยะ 5 ปี รวมค่าแรง ค่าอะไหล่ และขยายการรับประกันคุณภาพเป็น 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2565 เท่านั้น
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ